สมาพันธ์เครือข่ายเพื่อสังคมเชียงรายจัดพิธีหล่อเทียนพรรษาเก้าวัดเก้าต้นสืบสานประเพณีวัฒนธรรมเพื่อนำถวายเป็นพุทธบูชาในห้วงเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา ณ บ้านตัดแคลอรี่ ถนนบายพาสฝั่งตะวันออกฝั่งขาเข้าไปยังสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ หมู่ที่ สิบหก ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย นายภาสกรบุญลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ให้เกียรติร่วมหล่อเทียนพรรษาเก้าวัดเก้าต้นเพื่อถวายวัดในพื้นที่ตำบลแม่ข้าวต้มเนื่องในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธศาสนาเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีในองค์กรและเครือข่ายซึ่งได้มีโอกาสจัดกิจกรรมร่วมกัน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีเครือข่ายเข้าร่วมประกอบด้วย สมาพันธ์เครือข่ายเพื่อสังคมเชียงรายโดยนายสมชายจินานุกูล สมาคมขัวศิลปะโดยนายสุวิทย์ใจป้อมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่ข้าวต้มโดยนางสาวอัศเจรีนามวงศ์ กลุ่มฮักเจียงไฮ้โดยนางพิมพิราพงสุวรรณชมรมผู้ประกอบการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์เชียงรายโดยนายสมควรราศีหนังสือพิมพ์อาณาจักรพายัพโดยนายกิติทัศน์สุเรียมมา ชมรมผู้ประกอบการค้าตลาดสิริกรโดยนายเอกนัทผู้แก้วชมรมรถไฟฟ้าคลาสสิกเชียงรายโดยนายพิชิตสิทธิวงศ์ บริษัท เจ ทู ที มอเตอร์จำกัดโดยนายนรกรหน่อแก้ว ชมรมสายบันเทิงเชียงรายโดยนางสาวชนันทิดาบุญวราเดชาสถานีวิทยุปันเกอร์เรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุชันชายเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ช่องทีวีออนไลน์เชียงรายชาแนลโดยนายสมควรราศี กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นณลานหน้าบ้านต๊อดแกลเลอรี่วันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของภาคกลางคืนตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกามีวงดนตรีและเหล่าศิลปินมาร่วมให้ความบันเทิงตลอดทั้งงานทุกคืน พร้อมชมหนังกลางแปลงย้อนยุคและรำวงย้อนยุค เช้าวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา จัดตั้งขบวนและเคลื่อนขบวนแห่เทียนพรรษา เก้า วัด เก้า ต้น นำไปถวายวัดเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้ ในพื้นที่ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซึ่งประกอบด้วยวัดทรายมูล วัดเกตแก้ว วัดแสงพระธาตุ วัดหนองบัวแดง วัดศรีส้มสุข วัดดอยเทวานิมิตร วัดใหม่ร่มเย็น วัดสันต้นแฟน และวัดป่ามหามงคล โดยมีนายชัยวุฒิมีปราด ปลัดอาวุโสอำเภอพาน นางดาวเรืองมีปราด และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่ข้าวต้ม โดยนางสาวอัศเจรีนามวงศ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน จึงขออนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมบุญทั้งหลายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พบเจอแต่สิ่งดีด้วยเถิด ภาพข่าวกิติทัศน์สุเรียมมา